กลางป่าทึบทางตะวันตกของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ มีเมืองเล็กๆชื่อมอล มีเรื่องเล่าที่ชาวบ้านพูดถึงกันมานานเกิน ยี่สิบ ปี เรื่องของเงาร่างประหลาดที่เดินลึกลับท่ามกลางสายหมอกยามเช้า เลอโลยอง ชื่อที่ไม่มีใครรู้ว่าแท้จริงแล้วมันมาจากไหนกันแน่ แต่ทุกคนในละแวกนั้นต่างรู้ดีว่ามันหมายถึงวิญญาณแห่งป่ามอล เรื่องทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นราวต้นคริสตศตวรรษที่ สองพัน มีคนจำนวนมากเล่าว่าพวกเขาเห็นร่างสูงราว สอง เมตร สูงเกินกว่าคนทั่วไปเล็กน้อย สวมเสื้อคลุมยาวสีหม่น ชุดหมีเก่าๆ เหมือนคนงานยุคสงคราม และที่สำคัญที่สุด บนใบหน้า กลับไม่มีใบหน้าใดๆให้เห็นเลย เพราะถูกปิดทับด้วยหน้ากากแก๊สโบราณทั้งใบ ทุกครั้งที่มันปรากฏมา ไม่มีเสียงพูด ไม่มีการข่มขู่ ไม่มีการทำร้ายใคร แต่มันจะยืนอยู่ตรงนั้น กลางป่า มองกลับมาอย่างเงียบๆ ด้วยช่องตาในหน้ากากที่มืดสนิท คนที่เจอหลายคนพูดเหมือนกันว่ามันไม่ทำอันตราย แต่ความรู้สึกนั้นกลับเย็นเยียบอย่างประหลาด เหมือนบางอย่างกำลังจับจ้องอยู่ภายในจิตใจมากกว่าร่างกาย มีพ่อแม่หลายคนถึงขั้นโทรแจ้งตำรวจ เมื่อเด็กๆกลับมาจากเล่นในป่าแล้วร้องไห้สะอึกสะอื้นพูดได้แค่ว่า มันมองหนู หนูเห็นมันอยู่ตรงนั้น จากนั้นเรื่องราวของเลอโลยองก็เริ่มขยายตัว บางคนบอกว่ามันคือผีของทหารสติแตก ที่ตายในป่าสมัยสงครามโลก บางคนเชื่อว่ามันคือสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกที่ติดอยู่บนโลกนี้ บางคนกลับว่ามันคือวิญญาณที่เร่ร่อนหรือสัมภเวสี ที่ใช้หน้ากากนั้นปิดซ่อนบาปในอดีต แต่ไม่ว่าคำตอบจะเป็นอย่างไร ก็ไม่มีใครพิสูจน์ได้เลยว่ามันคืออะไร หลายปีผ่านไปจนในปี สองพันสิบสาม หนังสือพิมพ์ภาษาฝรั่งเศสของสวิตเซอร์แลนด์ชื่อเลอมาติน ได้ลงภาพถ่ายภาพแรกของเลอโลยอง ภาพนั้นถูกส่งมาจากนักเดินป่าคนหนึ่งที่บังเอิญเจอร่างนั้นขณะเดินในป่าหมอ ในภาพคือเงาร่างสูงใหญ่ในชุดคลุมและหน้ากากแก๊สยืนอยู่กลางป่า สายหมอกล้อมตัวมัน เหมือนสิ่งที่ไม่ควรอยู่ในโลกนี้ ภาพเดียวแต่เพียงพอที่จะทำให้ทั้งประเทศแตกตื่น หลังจากนั้นผู้คนจากทั่วสวิตเซอร์แลนด์ต่างหลั่งไหลไปยังป่ามอล เพื่อลองเสี่ยงดูว่าจะได้เห็นเลอโลยองกับตาตัวเองหรือไม่ และแล้วในเดือนมิถุนายนปีเดียวกัน หญิงสาวชื่อมาริยานเดอกรู บอกว่าเธอเห็นมัน ชายในหน้ากากแก๊สถือช่อดอกไม้เดินอยู่ข้างทางอย่างสงบ ราวกับกำลังจะไปงานศพของใครบางคน นั่นคือครั้งสุดท้ายที่มีใครเห็นมัน ไม่นานหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่พบเสื้อคลุมและหน้ากากของเลอโลยองถูกวางไว้กลางป่า ข้างๆกันนั้นมีแผ่นไม้เขียนจารึกข้อความว่า ใบมรณบัตรและพินัยกรรมของผีแห่งมอล ในข้อความนั้นเลอโลยองเขียนว่า สื่อมวลชนได้ฆ่าเขาโดยการเปิดเผยตัวตนของสิ่งที่เคยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ต้องการทำร้ายใคร เขาถูกทำให้กลายเป็นตัวตลกในสายตาของผู้คน และเพราะการเปิดโปงนั้นเขาไม่อาจเดินป่าได้อีกต่อไป สิ่งที่เขาเรียกว่าการบำบัดแห่งความสุขกลายเป็นความทรมานแทน หลังจากจดหมายนั้นถูกเผยแพร่หลายคนเชื่อว่าเลอโลยองได้จบชีวิตตนเองในป่านั้น แต่มันกลับไม่มีใครพบศพ ไม่มีใครรู้ว่ามันหายไปไหน จนถึงวันนั้นไม่มีใครเคยเห็นใบหน้าที่แท้จริงของเลอโลยอน มีเพียงทฤษฎีว่าแท้จริงแล้วอาจจะเป็นผู้หญิงที่มีใบหน้าผิดรูปจึงเลือกซ่อนอยู่หลังหน้ากากนั้นเพื่อหลีกหนีสายตาแห่งความรังเกียจของผู้คน แต่ไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไร เมื่อคุณเดินเข้าไปในป่าเฟรบุก ท่ามกลางเงาไม้ที่กระซิบและลมหายใจเย็นเยือก บางที เลอโลยองอาจจะยังยืนอยู่ตรงนั้นในเงามืดพร้อมหน้ากากแก๊สเก่าคล่ำครึและสายตาที่มองทะลุเข้ามาไปยังดวงจิตของคุณ นี่คือหนึ่งในตำนานเมืองที่กลายเป็นคดีผีเรื่องจริงหรือคดีลึกลับก็ว่าได้ครับตามรายงานของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ในค่ำคืนวันพุธคดีผีแบบนี้แล้วก็ถึงเวลาที่ผมนิน The Mythos Requiem จะพาคุณผู้ชมไปดูกันบ้างว่ามีหรือไม่กับคดีผีที่มาจากเรื่องเล่าหลอกเด็กของที่ต่างๆหรือบ้างก็ว่าเป็นคดีลึกลับก็ว่าได้คุณผู้ชมก็คงจะคุ้นกับตำนานบ้านร้างแบบบ้านร้างบันไดแดงหรือผีแบบ local local ที่พิสูจน์ไม่ได้ว่ามันมีจริงหรือไม่ใช่ไหมล่ะครับแล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเป็นเรื่องจริง กดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วเราไปดูกันเลยครับว่าจะมีเรื่องอะไรกันบ้างที่ทำให้คุณผู้ชมขวัญผวาในค่ำคืนวันนี้ ในช่วงต้นทศวรรษที่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ย่านชานเมืองรอบๆวอชิงตันดีซี แมริแลนด์ และเวอร์จิเนียเหนือ เริ่มมีข่าวลือแพร่กระจายไปทั่ว ผู้คนบอกว่าพวกเขาเห็นชายคนหนึ่ง แต่งตัวเป็นกระต่าย ใช่ ผมหมายถึงกระต่ายจริงๆครับ ยืนอยู่ตามถนนที่มันรกร้าง หรือหลังรั้วบ้านในยามค่ำคืน ตอนแรกทุกคนคิดว่าเขาเป็นพวกเล่นพิเรน แต่ไม่นาน ข่าวก็เริ่มกลายเป็นฝันร้าย เพราะชายในชุดกระต่ายนั้นไม่ได้มาเพื่อสร้างรอยยิ้ม เขามาพร้อมกับขวาน เด็กๆในละแวกนั้นเล่าว่าเวลาพวกเขาเดินกลับบ้านตอนเย็น จะได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆลากอยู่บนใบไม้แห้ง แล้วเสียงทุ้มแหบของผู้ชายคนหนึ่งจะดังขึ้นว่า กลับบ้านไปซะ ก่อนที่ข้าจะตามไป บางครั้งพวกเขาจะขว้างขวานใส่รั้วไม้ หรือฟาดมันกับเสาไฟให้เกิดเสียงดังสนั่น เพื่อให้คนรู้ว่าเขายังอยู่ตรงนั้น แม้การพบเห็นบันนี่แมนจะไม่บ่อยนัก แต่ทุกครั้งที่มีคนเจอ มันจะเกิดในที่เปลี่ยว ไม่มีซึ่งพยาน ราวกับชายคนนั้นเลือกเหยื่อของตัวเองอย่างตั้งใจ ตำรวจเองก็ไม่อาจหาหลักฐานได้ และเรื่องราวก็เริ่มกลายเป็นตำนานเมืองที่ใครต่อใครก็เล่ากันต่อ แต่เบื้องหลังของมันกลับมีเหตุการณ์จริงเป็นจุดเริ่มต้น ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ มีคู่รักวัยรุ่นคู่หนึ่งจอดรถอยู่ใกล้ๆสะพานเล็กๆ บนถนนโคลเชสเตอร์โรด ในมณฑลแฟร์เฟล็กซ์ ทันใดนั้นชายแปลกหน้าโผล่มาจากความมืด ตะโกนด่าทอพวกเขาว่าบุกรุก ก่อนจะขว้างขวานใส่กระจกรถเต็มแรง เสียงแตกของกระจกดังสะท้อนในค่ำคืนที่เงียบสงัด คู่รักคู่นั้นหนีออกมาทันที ก่อนจะได้เห็นหน้าเขาอย่างชัดๆ เมื่อไปแจ้งความทั้งคู่เล่าว่าชายคนนั้นใส่เสื้อผ้าสีอ่อน และดูเหมือนจะมีอะไรบางอย่างสีขาวอยู่บนหัว แต่ไม่ได้ระบุแน่ชัดว่าเป็นหูกระต่าย แต่เมื่อข่าวแพร่ออกไป ทุกอย่างก็เปลี่ยน คนในละแวกนั้นเริ่มพูดกันว่าชายขว้างขวานคนนั้นสวมชุดกระต่าย และหลังจากนั้นไม่นานก็มีข่าวลือมากมายว่ากระต่ายปีศาจถือขวานกำลังหลอกหลอนผู้คนในป่าแฟร์เฟกซ์ เรื่องเล่าก็ขยายใหญ่ขึ้นทุกปี จนในที่สุดสะพานโคเชสเตอร์โรดนั้นถูกเรียกขานใหม่ว่าบันนี่แมนบริดจ์ ตำนานถูกขัดเกลาใหม่ตามกาลเวลา และกลายเป็นเรื่องเล่าที่คนอเมริกันทั่วทั้งรัฐเวอร์จิเนียรู้จักดี เขาว่ากันว่านานมาแล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ ใกล้สะพานแห่งนี้เคยมีโรงพยาบาลบ้าตั้งอยู่ ชาวบ้านไม่พอใจเพราะไม่อยากให้คนวิกลจริตอยู่ใกล้บ้าน เจ้าหน้าที่จึงตัดสินใจย้ายผู้ป่วยทั้งหมดขึ้นรถบัส เพื่อไปส่งยังเรือนจำแห่งหนึ่ง แต่รถบัสคันนั้นประสบอุบัติเหตุกลางทาง ผู้ป่วยทั้งหมดหลบหนีเข้าป่า เจ้าหน้าที่ตามล่าและจับกลับมาได้หมด ยกเว้นหนึ่งคนที่หายตัวไป ชื่อของเขาคือโดกลาส กิฟฟิน หลายสัปดาห์ต่อมาเจ้าหน้าที่พบซากกระต่ายนับสิบในป่า ตัวมันถูกผ่าท้องควักเครื่องในออก และเหมือนมีใครบางคนกินมันสดๆเพื่อเอาชีวิตรอด ทุกคนเชื่อว่าโดกลาสคือคนทำ เขายังคงซ่อนตัวอยู่ในป่านั้น กินกระต่ายเพื่อมีชีวิตต่อไป และเมื่อถึงคืนฮาโลวีน วัยรุ่นกลุ่มหนึ่งไปท้าทายกันที่สะพานโคเชสเตอร์ พวกเขาเห็นแสงสีฟ้าลอยอยู่กลางอากาศก่อนจะดับวูบอย่างรวดเร็ว แล้วศพของเด็กทั้งกลุ่มก็ถูกพบแขวนอยู่ใต้สะพานในท่าทางเดียวกับกระต่ายที่ถูกเชือด ตำนานว่ากันว่าหากใครไปที่บันนี่แบนบริดจ์ในคืนฮาโลวีนตอนเที่ยงคืนพอดี คุณจะเห็นแสงสีฟ้าและเสียงขวานที่ฟันลงบนเหล็กก้องกังวาน จากนั้นเขาจะมาแขวนคุณไว้ข้างๆเขา แน่นอนเรื่องนี้ไม่เคยมีหลักฐานอยู่จริง แต่มันฝังรากในวัฒนธรรมของผู้คนในเวอร์จิเนีย ดีซี และแมริแลนด์ จนกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความหลอกหลอนร่วมสมัย ตอนนี้มีทุกอย่างแล้ว เสื้อบันนี่แมน เบียร์บันนี่แมน แม้แต่แฟรนไชส์หนังสยองขวัญของบันนี่แมนเฮอร์เรอร์ และสะพานที่ว่าทุกวันนี้ก็ยังมีคนแวะไปในคืนฮาโลวีนของทุกปี เพียงเพื่อพิสูจน์ว่าเสียงขวานที่ดังจากในป่า มันเป็นเพียงเสียงลม หรือเป็นเสียงของกระต่ายปีศาจที่ยังเฝ้าอยู่สะพานนั้นอย่างจริงๆ ในหุบเขาเคนเนเบกแวลเลย์ของรัฐเมน ที่ซึ่งภูเขาโอบล้อม สายน้ำไหลเอื่อย และป่าทึบกินพื้นที่กว่า ห้าพัน ตารางไมล์ ผู้คนมักเรียกที่นี่ว่าดินแดนสวรรค์ของผู้รักความสงบ โดยเฉพาะรอบๆทะเลสาบนอร์ทพอน ซึ่งเต็มไปด้วยกระท่อมไม้ของชาวเมืองที่มาพักผ่อนในฤดูร้อน แต่ในความเงียบสงบของสวรรค์นั้น มีบางสิ่งบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในเงามืดของป่า ตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ จนถึงต้นปี สองพัน เกิดเหตุงัดแงะมากกว่าพันครั้งในกระท่อมรอบทะเลสาบ ไม่มีใครรู้ว่าใครคือผู้ร้าย ไม่มีเสียงเท้า ไม่มีรอยยางรถ แค่ของหาย หายไปเงียบๆราวกับมือผี ของที่ถูกขโมยก็ไม่ใช่ของมีค่าอะไร อาหาร หม้อ กระทะ หนังสือ ถังแก๊ส แปรงสีฟัน และสบู่ ทุกครั้งที่มีการงัดแงะมักจะเกิดขึ้นก่อนวัน Memorial Day และหลังวัน Labor Day เสมอ ราวกับว่าคนคนนั้นรู้ตารางชีวิตของเจ้าของกระท่อมทุกหลัง เมื่อไม่มีใครจับตัวได้ ชาวบ้านจึงตั้งชื่อให้เขาว่า The North Pond Hermit หรือฤาษีแห่ง North Pond หลายคนรวมตัวกันออกตามล่าเดินเข้าป่าพร้อมไฟฉายในมือแต่ทุกครั้งกลับออกมามือเปล่า ไม่มีร่องรอยไม่มีเสียงฝีเท้าไม่มีแม้แต่เศษเสบียงที่บอกว่ามีใครอยู่ตรงนั้นจริงๆในปี สองพันสอง มีการจัดประชุมเจ้าของกระท่อมกว่า หนึ่งร้อย คน เมื่อมีคนถามว่าใครเคยถูกงัดแงะบ้านบ้างเกือบทุกคนในห้องนั้นยกมือขึ้น และตั้งแต่นั้นฤาษีแห่งนอตพรก็กลายเป็นปีศาจประจำป่าเมน เด็กๆเริ่มกลัวเวลากลางคืนเสียงไม้กระทบหน้าต่างทำให้แม่ต้องรีบวิ่งไปกอดลูก ทุกคนบอกว่าได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆเดินวนรอบบ้านในยามค่ำแต่ไม่มีใครเห็นหน้า จนกระทั่งเดือนเมษายนปี สองพันสิบสาม เจ้าหน้าที่คนหนึ่งซึ่งสาบานว่าจะจับขโมยปริศนานี้ให้ได้ เดินลาดตระเวนในป่าทะเลสาบนอตพอน และแล้วเขาก็เห็นบางสิ่ง เคลื่อนไหวในเงาไม้ ชายร่างผอมในชุดเก่าขาดยืนอยู่ข้างเต็นท์ไนล่อนสีซีด ในมือติดไฟฉายที่แทบไม่ส่องแสง เขาชื่อคริสโตเฟอร์โทมัส เมื่อถูกจับกุมเขาไม่พูดไม่ตอบคำถามใดๆของตำรวจจนกระทั่งเขาเอ่ยเสียงเบาๆว่า ผมอายตัวเอง หลังจากการสอบสวนเจ้าหน้าที่ถึงได้รู้ความจริงว่าไนท์ใช้ชีวิตอยู่ลำพังในป่าแห่งนั้นมากกว่า ยี่สิบเจ็ด ปี อาศัยอยู่ในเต็นท์เก่าที่ไม่มีเครื่องทำความร้อน อุณหภูมิในฤดูหนาวติดลบ ยี่สิบ องศา เขาไม่เคยไปหาหมอไม่เคยกินยาไม่มีโทรศัพท์ไม่ส่งอีเมลและไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอินเทอร์เน็ตคืออะไร ตลอดเวลากว่าสามทศวรรษเขามีเพียงแว่นตาอันเดียวแว่นที่เขาใส่มาตั้งแต่เรียนมัธยมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ทุกสิ่งที่เหลือคือตั้งแต่เสื้อผ้ายันถุงเท้าเขาขโมยมาจากกระท่อมรอบๆของทะเลสาบทั้งหมด เมื่อถูกถามว่าอยู่ในป่านานแค่ไหนแล้ว ไนท์ตอบเพียงแค่ว่า ตั้งแต่เชอร์โนบิลระเบิด นั่นหมายถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก เขาหายตัวเข้าป่าตั้งแต่อายุ ยี่สิบ สองปีหลังเรียนจบมัธยมปลายและไม่เคยกลับออกมาอีกเลยจนวันที่ถูกจับ เขาไม่เคยก่อกองไฟเพราะกลัวควันจะเปิดเผยที่อยู่เขาออกเดินทางเฉพาะตอนกลางคืนและหลบซ่อนตัวในป่าลึกจนแทบไม่เหลือร่องรอยของชีวิต ตลอดเวลาที่อยู่คนเดียวมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้นที่เขาพูดกับมนุษย์อีกคน คือเมื่อเขาเดินสวนกับนักเดินป่าแล้วพูดคำว่าสวัสดี หลังการจับกุมไนท์ถูกตัดสินจำคุกเจ็ดเดือนและเมื่อพ้นโทษเขาก็หายตัวไปอีกครั้ง ไม่มีใครรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนหรือยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ ตำรวจบางคนบอกแค่ว่าเขาอาศัยอยู่อย่างเงียบสงบในชนบทของรัฐเมน แต่หลายคนในนอร์ทพอนเชื่อว่าคืนใดที่หมอกหนาทึบและกลิ่นแก๊สลอยมาตามลม นั่นไม่ใช่ไอเย็นของฤดูหนาว แต่คือลมหายใจของฤาษีที่ยังคงเดินอยู่ในป่าของพวกเขา คอยมองคอยเฝ้า รอคืนที่ไม่มีใครอยู่ในกระท่อมเพื่อกลับมาขโมยอีกครั้งหนึ่ง เมืองเล็กๆในรัฐแทสมาเนียประเทศออสเตรเลีย เวสต์โฮบาร์ต ดูผิวเผินอาจจะเป็นเพียงย่านพักอาศัยธรรมดาแต่ในสายตาของผู้คนที่นั่นมันคือเมืองที่ถูกเงาแห่งอดีตหลอกหลอนมาตลอดหลายทศวรรษ เพราะตลอดหลายปีที่ผ่านมามีรายงานมากมายจากทั้งนักท่องเที่ยวและชาวบ้านว่า พวกเขาพบเห็นบางสิ่งในย่านแห่งนี้ วิญญาณ หญิงชราเดินวนในความมืด เสียงลมหายใจแผ่วในห้องที่ว่างเปล่าหรือเงาดำที่คืบคลานอยู่ริมหน้าต่างเมื่อดึกสงัด ถึงแม้เรื่องเล่าเหล่านี้จะถูกปัดตกว่าเป็นเรื่องแต่งหรือเป็นเพียงแค่ภาพหลอนของผู้คนที่วิกลจริต แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ไม่มีใครสามารถอธิบายได้จนถึงทุกวันนี้ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในช่วงปลายยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เมื่อข่าวลือแพร่สะพัดไปว่ามีบ้านหลังหนึ่งในเวสต์โฮบาร์ตที่ถูกปีศาจสิงอยู่ในนั้น บ้านหลังนั้นเงียบสงบเหมือนซ่อนบางสิ่งไว้หลังผ้า เก่าคร่ำคร่า ผู้คนในละแวกนั้นเริ่มได้ยินเสียงกรีดร้องยามค่ำคืน เสียงหัวเราะคล้ายเด็กดังลอดออกมาจากหน้าต่างที่ไม่มีใครอยู่ และยิ่งนานวันเข้าผู้ที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นก็เริ่มเปลี่ยนไป พวกเขาหัวเราะกับความว่างเปล่าพูดคนเดียวทั้งวันทั้งคืน และเริ่มเห็นเงาของบางสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง ข่าวลือนั้นแพร่ไปทั่วทั้งเมือง ไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าใกล้บ้านหลังนั้นอีก บางคนถึงกับกล่าวว่าถ้าเธอต้องเดินผ่านในคืนเดือนมืดเธอจะได้ยินเสียงเรียกชื่อของตนเองจากในบ้านหลังนั้น เมื่อเวลาผ่านไปหลายเดือนเจ้าหน้าที่จึงตัดสินใจเข้าไปตรวจสอบ สิ่งที่เขาค้นพบกลับไม่ใช่ปีศาจครับแต่เป็นความบ้าคลั่งที่ค่อยๆกัดกินชีวิตของครอบครัวทางบ้านจากภายใน หลังการตรวจสอบพบว่าต้นเหตุทั้งหมดไม่ได้มาจากสิ่งลึกลับแต่เกิดจากต้นดาทูราหรือที่คนโบราณมักเรียกมันว่าหญ้าปีศาจ มันขึ้นอยู่บนต้นไม้เหนือหลังคาบ้านและใบของมันร่วงลงไปในถังเก็บน้ำฝน ครอบครัวนั้นดื่มน้ำจากถังนั้นทุกวัน ทีละนิด ทีละนิด ทีละหยดทีละหยด พวกเขากำลังกินพิษของปีศาจเข้าไปโดยไม่รู้ตัว ดาทูราคือพืชในตระกูลไนท์เชดมีฤทธิ์หลอนประสาทรุนแรงถึงขั้นที่ทำให้เกิดอาการหลุดจากความเป็นจริง ชนเผ่าอินเดียนแดงเคยใช้มันในพิธีกรรมเปลี่ยนผ่านวัย ชาวแอสเท็กใช้มันเพื่อกล่อมความเจ็บปวดในพิธีสังเวยมนุษย์ และในพิธีวูดูของเอติ มันถูกเรียกว่าแตงของปีศาจ ส่วนผสมที่ใช้สร้างซอมบี้ในตำนาน สำหรับคนทั่วไปเพียงแค่ได้กลิ่นก็อาจจะฝันร้ายทั้งคืนแต่สำหรับครอบครัวในเวสโซบาร์พวกเขากินมันทุกวัน ทีละน้อยจนความจริงเริ่มบิดเบี้ยว เสียงลมหายใจของตนเองกลายเป็นเสียงกระซิบ เงาของตนเองกลายเป็นปีศาจที่ตามหลอกหลอน และภายในบ้านหลังนั้นทุกคนค่อยๆสูญเสียสติไปทีละคนจนคืนหนึ่ง บ้านทั้งหลังตกอยู่ในความเงียบสงบ ไม่มีเสียงร้องไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีแม้แต่ลมหายใจ เมื่อเจ้าหน้าที่กลับมาในเช้าวันรุ่งขึ้น พวกเขาพบเพียงรอยเท้าเปลือยเท้าเปื้อนโคลน ลากยาวจากในบ้านไปจนสุดป่าหลังเนินเขา และหายไปในความมืดตลอดกาล จนถึงทุกวันนี้ไม่มีใครอาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นอีกเลย เพราะชาวเมืองต่างพูดกันว่า ทุกค่ำคืนที่ลมพัดผ่านเวสต์โฮเบิร์ต เสียงกระซิบยังดังมาจากบ้านหลังนั้นเสมอ ราวกับปีศาจยังคงอยู่ รอให้ใครบางคนกลับมาเพื่อดื่มน้ำฝนจากถังปีศาจนั่นอีกครั้ง และนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ครับ หากคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมบอกกันไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างด้วยความสุภาพและปัญญาชนนะครับ ก่อนจะจากกันไปก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปครับ และอย่าลืมที่จะกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ The Mythos Requiem สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ